สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมศิลปะกันนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ
สิ่งที่จะต้องเตรียม กระดาษ A4 จะเป็นสีไหนก็ได้นะคะ ไม้บรรทัด
คัตเตอร์ หรือจะเป็นกรรไกรก็ได้ค่ะ
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการพับนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เตรียมกระดาษ A4 มา 1 แผ่น KruTle จะเลือกใช้เป็นกระดาษ A4 สีฟ้านะคะ จากนั้นพับมุมลงมา และใช้ไม้บรรทัดวางทาบเพื่อตัดกระดาษส่วนที่เหลือออกโดยใช้คัตเตอร์ ขั้นตอนนี้เด็กๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเหลือนะคะ ระวังนิ้วดีๆนะ ให้ตัดกระดาษส่วนที่เหลือทิ้งไป ต่อมาให้คลี่กระดาษออก และพับจากมุมหนึ่งไปประกบอีกมุมหนึ่ง และใช้นิ้วกรีดให้เป็นรอย เมื่อเราคลี่กระดาษออกเราจะเห็นเส้นกึ่งกลางที่เราพับไว้ จากนั้นเราพับจากด้านขวามือมายังกึ่งกลาง และพับจากด้านซ้ายมือมากึ่งกลางเช่นกัน จากนั้นให้พับจากล่างสุดขึ้นมาประกบบนสุดเพื่อให้เป็นรอยกึ่งกลาง และพับจากมุมด้านล่างขึ้นมาประกบที่ตรงกลาง และพับบนสุดลงมาประกบตรงกลางเช่นเดิม จากนั้นคลี่บนและล่างออก พับสามเหลี่ยมลงมา ขั้นตอนนี้เด็กๆอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้นะคะ แต่ถ้าเด็กคนไหนสามารถทำได้ด้วยตนเองก็ลงมือทำเลยค่ะ ค่อยๆพับนะคะ จะได้เป็นรูปหลังคา จากนั้นพับส่วนที่เหลือขึ้นมาประกบเลยค่ะ และใช้ปากกา หรือสีดินสอ วาดรูปประตู วาดรูปหน้าต่าง เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ที่เราจะตกแต่งโรงเรียนของเรา เป็นโรงเรียนขนาดจิ๋วนะ แต่ถ้าใครอยากทำหลายๆหลังก็สามารถทำตามขั้นตอนเดิมได้เลย ใครทำเสร็จแล้วอย่าลืมนำมาอวดเพื่อนๆดูได้นะคะ ในที่สุดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การพับโรงเรียนจิ๋วของเรา
แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ